สงครามรัสเซียยูเครนก็ยืดเยื้อเข้าสู่วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แล้วนะคะ ยังไม่เห็นสัญญาณที่สงครามจะยุติลงได้ ขณะที่คำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็คงจะต้องจับตามองกันจากนี้ไปว่าความหมายคืออะไร เพราะเขาระบุว่าเป้าหมายในการปฏิบัติการของรัสเซียไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะที่ภูมิภาคดอนบาส อีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วคำพูดแบบนี้ความหมายคืออะไรช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ ออกมาพูดแบบนี้ทางสหรัฐก็เตรียมที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปช่วยยูเครนมากยิ่งขึ้นนะคะ จะยิ่งเท่ากับเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับสงครามไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นการยั่วยุกันไปมานะครับ เพราะว่าทันทีที่ทางรัสเซียพูดออกมาแบบนี้ทางสหรัฐก็บอกว่าพร้อมที่จะจัดส่งอาวุธเพิ่มเติมไปให้ทางยูเครนด้วยครับ คุณผู้ชมครับสาเหตุที่ทำให้รัสเซียเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการสู้รบครั้งนี้ เนื่องจากชาติตะวันตกยังเดินหน้าจัดส่งอาวุธพิสัยไกลให้ยูเครนครับ กระทรวงกลาโหมยูเครนได้เผยภาพกำลังพลใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องไฮมาร์สหลังจากสหรัฐทยอยจัดส่งมาให้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ และวันนี้สหรัฐบอกว่าเตรียมจัดส่งระบบไฮมาร์สให้ยูเครนใช้ป้องกันตัวจากรัสเซียเพิ่มอีกสี่ชุดทำให้จำนวนระบบไฮมาร์สที่ได้รับจากสหรัฐตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นสิบหกชุดแล้ว รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเปิดเผยว่าการจัดส่งอาวุธพิสัยไกลแบบนี้ให้ยูเครนเป็นการบีบให้รัสเซียต้องขยายแนวรบเพื่อไม่ให้พื้นที่ยึดครองตกอยู่ในอันตราย
В нынешней ситуации никакого смысла это не имеет. Вчера, сейчас география другая. Это далеко не только ДНР, ЛНР, это еще и Херсонская область, Запорожская область и ряд других территорий. И этот процесс продолжается, причем продолжается последовательно и настойчиво.
การให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกับสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ Novosti สื่อทางการรัสเซียชี้ว่าเป้าหมายทางภูมิศาสตร์ไม่ได้จำกัดเฉพาะภูมิภาคดอนบาสทางภาคตะวันออกของยูเครนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมแต่ยังครอบคลุมไปถึงเคอร์ซอนและซาปอริเซียด้วยหลังจากพื้นที่บางส่วนของทั้งสองแคว้นนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซียไปแล้ว และการขยายขอบเขตการสู้รบก็ถือเป็นพัฒนาการก้าวสำคัญหลังจากรัสเซียเคยปรับเปลี่ยนเป้าหมายการทำสงครามมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาตอนนั้นรัสเซียประกาศทำสงครามระยะที่สองเพื่อปลดปล่อยภูมิภาคดอนบาสให้เป็นอิสระสาเหตุส่วนหนึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นเพราะว่าการเคลื่อนกำลังพลบุกยูเครนในช่วงแรกเผชิญแรงต้านอย่างหนักทำให้กองทัพรัสเซียไม่สามารถยึดครองกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนได้ครับ ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกมาวิพากษ์วิจารณ์การขยายเป้าหมายทางภูมิศาสตร์ของรัสเซียในสงครามครั้งนี้ครับ
And now that that invasion is well underway, now that that invasion has uh, proven itself to the world to be nothing more than a war of territorial con- conquest, a war of territorial aggression, uh, the likes of which we haven't seen since mid last century, uh, it is no surprise that Foreign Minister Lavrov and others continue to try to put the blame on the West. Uh,
ความเคลื่อนไหวของรัสเซียเกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐออกมาเปิดเผยรายงานข่าวกรองว่ารัสเซียกำลังวางแผนผนวกดินแดนอื่นๆของยูเครนโดยใช้วิธีเดียวกับการผนวกคาบสมุทรไครเมียเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ โดยรัสเซียได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ยึดครองใช้เงินสกุลรูเบิลเป็นสกุลเงินหลักและบังคับให้ประชาชนขอสถานะพลเมืองด้วย นอกจากนี้ก็ยังเตรียมเปิดการทำประชามติเพื่อผนวกดินแดนต่างๆของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียภายในเดือนกันยายนนี้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์รองผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิเคราะห์เป้าหมายต่อไปของรัสเซียครับ
ผมดูนะครับในแง่ปฏิบัติการทางการทหารเนี่ยก็ยึดดอนบาสก่อน แล้วก็ใช้ดอนบาสเนี่ยเป็น แกนหัวใจในทางยุทธศาสตร์ขยายนะครับไปสู่ส่วนอื่นๆของภาคตะวันออกของยูเครน แล้วก็ตวัดมาทางตะวันออกเฉียงใต้จนถึงด้านใต้ที่กลุ่มทะเลอาซอฟกับทะเลดำนะครับเขาต้องทำนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแนวแม่น้ำดนิโปเนี่ยนะครับก็จะเป็นแกนสำคัญในในในภาคบูรพาที่ยูเครน ที่รัสเซียจะต้องยึดยูเครนให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าข้ามไปภาคตะวันตก นะครับของทางฝั่งน้ำเนี่ยรวมถึงเข้าไปยึดเคียฟด้วยเนี่ยมันอาจจะสร้างความยากลำบาก ให้กับปฏิบัติการทางทหารของรัสเซีย หรือแม้กระทั่งถ้ายึดได้แล้วเข้าไปปกครองก็จะเสี่ยงต่อการถูกกระด้างกระเดื่องหรือการโต้กลับ
คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับการเดินหน้าผนวกดินแดนของยูเครนก็ถูกมองเหมือนกันนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนในการฟื้นฟูจักรวรรดิรัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตขึ้นมาใหม่ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเบลารุสในช่วงเวลานี้ก็ดูเหมือนจะถูกจับตามองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าทั้งสองประเทศดูแล้วมีแนวคิดที่จะบูรณาการร่วมกันด้วยนะคะ
ถือเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองอย่างมากนะครับและยิ่งสหรัฐกับชาติตะวันตกหันมาใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจมากเท่าไหร่ก็ยิ่งผลักให้ทั้งสองประเทศมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นเท่านั้นด้วยครับคุณผู้ชมครับรัสเซียกับเบลารุสจับมือกันในนามรัฐสหภาพมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วครับแต่ว่าการเดินหน้าสานต่อความฝันในการรวมชาติไม่ใช่เรื่องง่าย
Беспрецедентное политическое и санкционное давление со стороны так называемого коллективного Запада подталкивает нас к тому, чтобы ускорить объединительные процессы. Ведь сообща проще минимизировать ущерб от принимаемых незаконных санкций. Легче осваивать выпуск востребованной продукции, нарабатывать новые компетенции и расширять сотрудничество с дружественными странами.
แรงกดดันทางการเมืองและการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกผลักดันให้กระบวนการผนวกเบลารุสกับรัสเซียเดินหน้าเร็วขึ้น
Очень напрягает ситуация и ту политику, которую проводят наши соседи.
ประธานาธิบดีวลาดิ เมียร์ปูตินพูดชัดเจนในการประชุมที่เมืองกรอดโนทางภาคตะวัน
Вы, в общем-то, знаете, это руководство Польши, руководство Литвы.
ตกของเบลารุส เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
двести ядерных тактических
ราวกับว่าแรงกดดันจากชาติตะวันตก
боезапасов, в основном это
ทำให้ความฝันในการรวมรัสเซียเข้ากับเบลารุสเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น
атомные бомбы, есть в шести европейских странах.
ด้านประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกที่นั่งเก้าอี้บริหารเบลารุสมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เคยเรียกร้องให้ผู้นำประเทศอดีตสหภาพโซเวียตเข้าร่วมรัฐสหภาพรัสเซียและเบลารุสไม่เช่นนั้นอาจสูญเสียเอกราช รัฐสหภาพรัสเซียและเบลารุสเป็นองค์กรเหนือรัฐประกอบด้วยรัสเซียและเบลารุสมีเป้าหมายเพื่อกระชับความสัมพันธ์และส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความมั่นคง ลูคาเชนโกและบอริส เยลซินอดีตผู้นำรัสเซียได้ลงนามในสนธิสัญญาก่อตั้งสหภาพระหว่างเบลารุสกับรัสเซียในกรุงมอสโกเมื่อวันที่สองเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้นำเบลารุสมีความปรารถนาอย่างมากที่จะผนวกเบลารุสเข้ากับรัสเซียและลงนามข้อตกลงเพื่อสร้างรัฐสหภาพที่จะใช้รัฐธรรมนูญและรัฐสภาร่วมกัน แม้ว่าความฝันในการรวมชาติของลูคาเชนโกจะหยุดชะงักไปหลังจากเยลซิน ลงจากตำแหน่งเมื่อเดือนธันวาคมปี
Которая вот уже семьдесят пять лет историю
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
великого Бога.
แต่ผู้นำเบลารุสยังคงพึ่งพิงรัสเซียตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
Людьми, которые вовлечены в этот процесс.
ลูคาเชนโก พยายามลดการพึ่งพารายได้จากการผลิตแบบนารวมของทางการ
Да, да, да.
การผลิตสารเคมีและการกลั่นน้ำมันที่นำเข้าน้ำมันดิบราคาถูกมาจากรัสเซียและหันมาพัฒนาวงการไอทีให้ก้าวหน้ามากขึ้น แต่ความพยายามในการผลักดันวงการไอทีต้องยุติลงหลังจากผู้นำเบลารุสคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งได้นั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีเป็นสมัยที่หก จนนำไปสู่การประท้วงต่อต้านจากประชาชนหลายแสนคน การใช้กำลังปราบปรามอย่างรุนแรงและการจับกุมคุมขังผู้ประท้วงทำให้ชาวเบลารุสหลายหมื่นคนรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีอพยพไปยังประเทศเพื่อนบ้านทั้งโปแลนด์ ลิทัวเนีย และยูเครน การสูญเสียกำลังหลักในการพัฒนาวงการไอทีทำให้ลูคาเชนโกจนตรอกและต้องหันหน้ากลับไปพึ่งพิงรัสเซียในท้ายที่สุด อเล็กซี่ คุช นักวิเคราะห์การเมืองในยูเครนให้สัมภาษณ์กับอัลจาซีราว่าการรวมชาติเป็นส่วนหนึ่งของแผนการสร้างจักรวรรดิที่สามของปูตินเพื่อฟื้นฟูจักรวรรดิรัสเซียและสหภาพโซเวียตในวันครบรอบร้อยปีของสหภาพโซเวียตในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้เป็นเพียงขั้นตอนทางเทคนิคในการเตรียมมติมหาชนให้พร้อม การส่งสัญญาณเกี่ยวกับการรวมชาติอาจเป็นโอกาสเพิ่มคะแนนนิยมของปูตินในรัสเซียแต่การขานรับของลูคาเชนโกไม่ต่างจากสัญญาณเตือนภัยต่อชาติตะวันตก
Москве, именно Москве, потому что
เนื่องจาก การก่อกำเนิดอย่างเป็นรูปธรรมของรัฐสหภาพ
тридцать лет назад был подписан договор
จะทำให้อาณาเขตของสหภาพ ยุโรป
нейтрализации ресурсной базы международных террористических организаций.
เข้าใกล้รัสเซียมากขึ้น ขณะที่ผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนในเบลารุสเมื่อปี สองพันสิบเก้า พบว่าร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหก ของผู้ตอบแบบสอบถามต้องการให้รัสเซียและเบลารุสดำรงสถานะเป็นรัฐอิสระต่อไปแต่อาจลดข้อจำกัดในด้านศุลกากร ร้อยละ สิบสองจุดแปด ต้องการให้รัสเซียและเบลารุสมีสถานะเป็นรัฐสหภาพ ร้อยละ หกจุดหก ต้องการให้รัสเซียและเบลารุสมีสถานะเป็นรัฐอิสระต่อไปและไม่ต้องลดข้อจำกัดด้านศุลกากร และร้อยละ สามจุดเจ็ด ต้องการให้เบลารุสผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย แรงสนับสนุนแนวคิดการรวมชาติที่มีแนวโน้มลดลงในช่วงไม่กี่ปีที่
Уважаемый Александр Григорьевич,
ผ่านมาเป็นสัญญาณว่าการทำตามความฝันของผู้นำรัสเซียและผู้นำ
очень рад вас видеть.
Отношений, предложили,
เบลารุส อาจไม่ใช่เรื่องง่าย
что премьер-министр с правительством приедут в Минск.
คุณผู้ชมครับเส้นทางของยูเครนและเบลารุสเป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงของรัฐอดีตสหภาพโซเวียตนะครับนี่เป็นประเด็นที่น่าจับตามองด้วยครับคุณณัฐาเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูรัฐบางรัฐก็ยังภักดีมีความใกล้ชิดกับรัฐแกนนำอย่างรัสเซียนะครับขณะที่บางรัฐอย่างยูเครนแล้วก็อีกสามชาติอย่างเอสโตเนียลิทัวเนียลัตเวียเนี่ยตอนนี้ก็หันไปเข้าหาชาติตะวันตกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
И
โดยเฉพาะยูเครนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะว่าต่อสู้กันอย่างถึงที่สุด เพราะว่า ต้องการที่จะอยู่กับทางสหภาพยุโรปและชาติตะวันตกมากกว่านะคะ
ถูกต้องเลยครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ